ไปต่อในเรื่องของเดือนรอมฎอนกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชม โดยตอนนี้ค่ะมูลนิธินะคะการศึกษาและพัฒนาขออภัยค่ะมูลนิธิเพื่อการศึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะก็ได้เปิดโรงครัวค่ะทำอาหารละศีลอดนะคะแจกจ่ายให้กับครอบครัวเด็กกำพร้าแล้วก็ผู้ยากจนนะคะในห้วงเดือนรอมฎอนค่ะ โดยมูลนิธิเพื่อการศึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ยะลาค่ะได้เปิดโรงครัวทำอาหารละศีลอดแจกจ่ายให้กับครอบครัวเด็กกำพร้าและยากจนในช่วงเดือนรอมฎอนค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยการเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมกันบริจาคคนละ ยี่สิบ บาทต่อวันเพื่อนำมาทำอาหารจากแพะที่ได้เลี้ยงไว้ในฟาร์มพร้อมทั้งได้ให้แม่เด็กกำพร้าเป็นแม่ครัวนะคะช่วยเหลือให้มีอาชีพและรายได้ค่ะ
นายอิสมาอิลซาและผู้จัดการร้านวากัฟเพื่อเด็กกำพร้ามูลนิธิเพื่อการศึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์กล่าวว่าสำหรับโครงการเลี้ยงอาหารแก่ผู้ละศีลอดในช่วงเดือนรอมฎอน ภายใต้โครงการเลี้ยงอาหารละศีลอดแก่ครอบครัวเด็กกำพร้าและยากจนในพื้นที่ใกล้เคียงปีนี้ทางมูลนิธิได้จัดขึ้นเป็นปีแรกเป็นโครงการต่อเนื่องที่ได้ดำเนินการจากในช่วงโควิด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาหลังโควิดก็ได้ดำเนินการโครงการสุขบารอกัดด้วยการเชิญชวนพี่น้องร่วมกันบริจาคคนละ ยี่สิบ บาทเพื่อทำอาหารส่งให้กับผู้ยากไร้ในชุมชนต่างๆช่วงเดือนถือศีลอด ได้กินกันทุกวันโดยสลับพื้นที่ชุมชนซึ่งในแต่ละวันมีผู้ได้รับประโยชน์ ห้าสิบถึงหกสิบ ครอบครัวได้กินเกือบ สองร้อย คนครับ
สำหรับโครงการนี้นะคะทางด้านของผู้จัดการร้านยังบอกด้วยค่ะว่าจะดำเนินการสองเรื่องก็คือเรื่องฟาร์มแพะนะคะเรามีแพะในฟาร์มขณะเดียวกันก็ได้สร้างอาชีพให้กับแม่ๆอีกทางเริ่มแรกฟาร์มแพะทางมูลนิธินะคะก็ได้ซื้อแม่พันธุ์มาแจกจ่ายครอบครัวเด็กกำพร้าให้ไปเลี้ยงปีกว่าๆได้ลูกมาพอน้ำหนัก สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมค่ะทางมูลนิธินะคะก็รับซื้อกลับมาวางขายต่อที่นี่พี่น้องที่สนใจก็สามารถมาซื้อได้คล้ายกับเป็นโชว์รูมรับซื้อลูกแพะจากครอบครัวเด็กกำพร้าส่วนแพะจากฟาร์มก็นำไปทำอาหารเลี้ยงต่อโดยมีแม่เด็กกำพร้ามาเป็นแม่ครัวมาทำอาหารนะคะเพื่อจะแจกจ่ายให้กับเด็กกำพร้าต่อไปนั่นเองค่ะ